สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์ ที่ตั้งอยู่บริเวณปากคลองโคกขาม ตำบลพันท้ายนรสิงห์ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งศาลเนี่ยจริงๆแล้วเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความซื่อสัตย์ของพ่อพันท้ายนรสิงห์ ซึ่งประวัติคร่าวๆ ตามพงศาวดารกรุงสยาม ปีพศสองสองสี่เจ็ด ครั้งพระเจ้าเสือ เสด็จโดยเรือพระที่นั่งเอกชัย ประพาสเพื่อทรงเบ็ด ก็คือตกปลานั่นแหละครับ ณ ปากน้ำเมืองสาครบุรี ซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดสมุทรสาครนี่แหละครับผม เมื่อเรือพระที่นั่งมาถึงตำบลโคกขาม ซึ่งเป็นคลองที่คดเคี้ยวและกระแสน้ำเชี่ยวกรากมาก พันท้ายนรสิงห์ ซึ่งถือท้ายเรือพระที่นั่ง ไม่สามารถที่จะคัดแก้ไขได้ ทำให้โขนเรือพระที่นั่งกระทบกับกิ่งไม้ หักตกลงไปในน้ำ พันท้ายนรสิงห์ได้กราบทูลให้ทรงลงพระอาญาตามพระราชกำหนด ถึงสามครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยพระเจ้าเสือพระราชทานอภัยโทษ เพราะเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัย ครั้งที่สอง รับสั่งสร้างรูปปั้น แล้วตัดหัวรูปแทน แต่ครั้งสุดท้ายก็ได้ตัดสินให้ประหารชีวิต ผมได้เล่าประวัติคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าศาลพันท้ายนรสิงห์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับผม เราจะเห็นซุ้มประตูทางเข้า ถ้าเราจะมองด้านซ้าย เราจะเห็นอะไรรู้ไหมครับ ไก่ชนครับ ไก่ชนเรียงราย ตั้งตามแนวตรงฟุตบาทเต็มไปหมดเลยครับผม ผมขับตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วจะเจอลานจอดรถด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปจอด แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปชมด้านในของศาลพันท้ายนรสิงห์กันนะครับเพื่อนๆ ผมจอดรถแล้วนะครับ เดินข้ามถนนมา ก็จะเห็นป้ายของศาลพันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปด้านในเลยนะครับผม เดินผ่าน ตอนนี้ก็จะมีจุดคัดกรองโควิดนะครับ ซึ่งวันที่ผมมาเนี่ยเป็นวันธรรมดา โชคดีนิดนึงครับ ไม่ค่อยมีคน
มีว่ามี การขอเพลงขึ้นมานะครับ
ผมเดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม ที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงนี้ไม่ใช่ผมเปิดนะครับ ที่ศาลเขาเป็นคนเปิด
ไม่มีในอัลบั้มไหนเลย
เราก็จะเปิดคลอไปตลอดเลยครับ ได้บรรยากาศมากเลยครับ ผมเดินผ่านมาแล้วเจออีกแล้วครับ ไก่ชน เรียงรายยืนเรียงรายเลยนะครับ นี่นะครับ เดินมาเรื่อยๆ ผมก็จะเห็นไก่ชนตัวใหญ่ครับ เพื่อนๆชมบรรยากาศพร้อมกับฟังเสียงเพลงของที่ศาลเขาเปิดให้ฟังนะครับ นี่ครับ จะมาเห็นไก่เงินและไก่ทองตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้ ใหญ่กว่าผมอีกนะครับผม เดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอรูปปั้นพ่อพันท้ายนรสิงห์รูปแรกนะครับ ทีนี้เราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ นี่เรือนะครับ เขาจำลองไว้ให้เราได้ชมกันครับ เดินตรงมาเรื่อยๆ ด้านขวามือนี่เราจะเห็นเป็นร้านขายของนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็มาซื้อของได้นะครับผม ทีนี้เราก็จะเดินเข้าด้านในเพื่อไปกราบสักการะพ่อพันท้ายนรสิงห์กันเลยนะครับผม ผมเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ วันที่ผมมาก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่ ตอนนี้คือเขาจะไม่ให้จุดธูป เราก็หยิบธูปด้านซ้ายมือเรานะครับ แล้วก็เดินเข้ามาเป็นลานกว้างสะดวกสบายมากเลยครับผม เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีที่วางธูปไว้ข้างๆครับ เราก็จะมาสวดคาถาบูชาพ่อพันท้ายนรสิงห์กันตรงนี้นะครับ ตรงด้านหน้านี่จะมีป้ายคาถาของพ่อพันท้ายนรสิงห์เพื่อนๆสวดกันตามได้เลยนะครับผม เมื่อสวดเสร็จแล้ว ผมเดินมาข้างหลังนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ข้างหน้าสวยมากเลยครับผม ซึ่งเป็นศาลพันท้าย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินบันไดขึ้นไปด้านบนนะครับ เราจะไปปิดทอง องค์พ่อพันท้ายนรสิงห์ด้านบนนะครับ เดินขึ้นบันไดมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับ สะอาดสะอ้านน่ามาเที่ยวมากเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ด้านข้างๆนี้ก็จะเห็นไก่คนที่มาบนบานศาลกล่าวไว้ แล้วสำเร็จผลก็จะนำไก่มาถวายหลวงพ่อพันท้ายนรสิงห์นะครับ นี่ครับ ผมเข้ามาในศาลด้านในแล้วนะครับ จะเห็นองค์พ่อพันท้ายนรสิงห์สวยงามมากเลยครับ ปิดทอง ก็เราจะขึ้นไปปิดทองด้านบน องค์พ่อพันท้ายตรงนี้นะครับผม สวยงามมากเลยครับ เพื่อนๆก็จะเห็นดอกไม้ นี่ครับ ก็จะเห็นใบพายที่ คนนำมาถวายท่านนะครับ มาแก้บนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีดอกไม้ด้านข้าง สวยงามมากเลยครับ องค์พ่อ ส่วนถ้าเราอยากจะเอาดอกไม้ไปถวายท่านพ่อ ก็เดินลงมาข้างๆนะครับ จะมีศาลาซุ้มศาลาที่มีดอกไม้วางอยู่นะครับ เราก็ถวายปัจจัยตามที่เราสะดวกเลยนะครับ นี่นะครับศาลพันท้ายเมื่อเราไหว้ด้านบนปิดทองเสร็จแล้วเราลงมาด้านล่าง เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆศาลพันท้ายนะครับผม เดินมาทางด้านซ้าย เราจะเห็นศาลาอยู่ด้านซ้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง บริเวณศาลพันท้ายนี้สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับผม ผมเดินมาแล้วนะครับด้านซ้าย ซ้ายมือเราก็จะเห็นไก่เรียงราย นี่นะครับ ซ้ายมือ ผมเดินเข้าไปแล้วนะครับผม อ๋อ ซ้ายมือนี่จะมีพระให้เรากราบสักการะด้วยนะครับ ผมเดินเข้าไปสักการะด้านในเลยนะครับ พระสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ด้านซ้ายจะมีสิงห์ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นจำลองของศาลพันท้ายณที่นี่นะครับผม เพื่อนๆมาชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกราบสักการะองค์พระพุทธรูปที่อยู่ในศาลานี้นิดนึงนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม นี่องค์พระยืนปางห้ามญาตินะครับ องค์ใหญ่มากครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายก็จะมีพระพุทธรูป เราสามารถเข้ามากราบได้นะครับ มีพระพุทธรูปทรงนาคปลกนะครับ เพื่อนๆมากราบสักการะได้เลยนะครับ นี่ด้านขวามือจะมีองค์จำลองของเรือนะครับ เรือพระที่นั่ง มีให้เราชมนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผมก็กราบพระตรงนี้เพื่อนๆมากราบได้เลยนะครับผม กราบเสร็จแล้วผมเดินออกมานะครับ เดินออกมากลับมาทางเดิม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไฮไลท์ของศาลพันท้ายนี่เลยนะครับผม นี่นะครับผมเลี้ยวซ้ายเดินเข้ามาครับ เดินตรงมาเรื่อยๆครับผมผมเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ มาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เจอไก่แล้วนะครับ ไก่ เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่จะเห็นด้านซ้ายมือเพื่อนๆจะเห็นเป็นสะพานข้ามไป ครับตรงนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นตลาด แต่พอดีผมมาวันธรรมดาก็จะไม่มีตลาดนะครับ เดินมาทางนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีธูปวางไว้นี่เราจะเห็นแล้วนะครับ ด้านขวามือ ศาลแรก จะเห็นศาลแม่ศรีนวลนะครับ ผมจะเข้าไปดูใกล้ๆ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับศาลแม่ศรีนวล ซึ่งถ้าตามประวัติก็เป็นภรรยาขององค์พ่อพันท้ายนี่นะครับผม นี่ข้างๆกันก็จะเป็นศาลพ่อพันท้ายอีกศาลหนึ่งนะครับ นี่ครับผมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆสักการะข้างหน้าแล้วจะมาสักการะข้างหลังนี้ได้อีกนะครับ ก็จะมีธูปวางไว้ แต่ช่วงโควิดเขาก็จะยังไม่ให้จุดธูปนะครับ เราก็นำมาวางไว้ได้เลยนะครับ นี่นะครับศาลแม่ศรีนวลและศาลพ่อพันท้ายอยู่คู่กันเลยนะครับนี่ถ้าเราเดินมาข้างๆนี่เราจะเห็นแล้วนะครับผม หลักประหาร หลักประหารจำลองนะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ หลักประหารที่ตามประวัติ ที่พ่อพันท้ายโดนตัดศีรษะแล้วก็นำมาสร้างเป็นศาลณที่นี้นะครับ นี่นะครับ หลักประหารพันท้ายนรสิงห์ เพื่อนๆก็มาสักการะบูชาได้นะครับ ตรงนี้จะมีบทสวด นี่นะครับ หลักประหาร แล้วก็จะมีหลักประหารอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นแท่นบูชา ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะมาขอพรโดยการลอดตรงศาลได้นะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้คือคลองโคกขามที่ตามประวัติที่เรือมาชนแล้วก็หางเรือหักไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นคลองโคกขามเดิม นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆ หลักประหารพันท้ายนรสิงห์ สวยงามมากเลยนะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวชมกันได้นะครับ นี่นะครับ สะอาดสะอ้าน วันที่ผมมานี้เป็นวันธรรมดา คนไม่มี ไหว้สะดวกสบายเลยนะครับ นี่ครับ ศาลที่ผมบอกว่า เดี๋ยวผมจะลอดขอพร เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลอดขอพรศาล สามรอบนะครับ ครับ ผมลอดครบสามรอบแล้วครับ เพื่อนๆลอดตามผมไปขอพรได้เลยนะครับ เรื่องการงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการเงินทุกๆเรื่องเลยครับ ผมขอพรตรงหลักประหารเสร็จแล้ว ผมเดินมาทางด้านซ้ายมือครับ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ ด้านซ้ายมือ นี่นะครับ ก็จะมีสมศาลากุมารทอง ให้เพื่อนๆมากราบสักการะบูชาไหว้กันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ มีตู้ให้ทำบุญตามที่เราสะดวกเลยนะครับ หลังจากไหว้กุมารทองเสร็จ เดินมาทางขวามือนะครับ เดินมาตามทาง สวยงามมากจริงๆครับ ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์ เดินมาเรื่อยๆตามทางนะครับ นี่ก็จะมาเห็นที่ปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ครับเพื่อนๆมาปล่อยปลาตรงนี้ได้เลยนะครับ ปล่อยปลาเสร็จแล้วเดินมาทางขวามือนะครับ เดินมาเรื่อยๆ บรรยากาศร่มรื่น น่าเที่ยวมากเลยนะครับ เดินมาเรื่อยๆตามทางนะครับ ก็จะเจอไก่แล้วครับ มาที่ศาลนี้ก็จะมีไก่เยอะนะครับ นี่ด้านขวามือนี่นะครับผม น้ำพุเรือเอกชัย น้ำพุนี้มีไว้ทำอะไรครับเพื่อนๆ มีไว้ให้เราโยนเหรียญครับ เพื่อนๆโยนเหรียญให้ลงข้างบนเนี่ย แล้วอธิษฐานจิต ถ้าลงแล้วจะสำฤทธิ์ผลนะครับ ผมลองมาแล้วนะครับ นะครับ เราโยนเหรียญเสร็จแล้วเราเดินมาข้างๆนี้นะครับผม เดินมาตามทาง นี่นะครับ เราก็จะเห็นต้น ต้นนี้สำคัญยังไงรู้ไหมครับผม ต้นนี้องค์พระเทพ มาเป็นทรงปลูกนะครับผม ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ นี่นะครับ จะมีป้ายบิลบอร์ดให้เราเห็นนะครับว่าพระเทพทรงมาปลูกส่วนด้านตรงข้ามกับที่ต้นไม้เมื่อกี้ที่เราดูนะครับ นี่ครับจะมีเรือโบราณให้เราดูครับ ให้เรารับชมเป็นเรือโบราณที่ลำใหญ่มากนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเรือโบราณมีป้ายบอกรายละเอียด เพื่อนๆมารับชมกันได้เลยนะครับเป็นเรือลำใหญ่มากจริงๆเลยครับ นี่ครับกลองหน้าเรือ แล้วถ้าเราเดินมาด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีนางตะเคียนให้เรากราบไหว้บูชานะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะมาขอพรที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่มาเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะครับ แล้วมาขอพรนางตะเคียน ถ้าได้สำลิดผลด้านข้างนี้เราก็จะเห็นมีคนนำชุดมาถวายนะครับ เพื่อนๆมาขอพรนางตะเคียนได้เลยนะครับ นี่เดินอ้อมมาด้านนี้ ก็จะผมก็จะให้ดูเรือโบราณลำใหญ่ ลำใหญ่มากจริงนะครับผมอายุของเรือประมาณกี่ปีนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นเรือที่ลำใหญ่จริงๆครับ นี่ครับป้ายเรือโบราณนะครับ มีรายละเอียดบอก เพื่อนๆมาชมได้เลยนะครับ ผมเดินอ้อมมาทางนี้ ด้านขวามือนะครับ เห็นเสือ แล้วก็มีสะพาน สะพานนี้ก็จะเดินข้ามไปที่คลองโคกขามเดิมที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมเดินย้อนกลับมาทางด้านนี้ ร่มรื่นมากเลยนะครับ ผมให้เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆของศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ร่มรื่นมากครับ สะอาดสะอ้าน เพื่อนๆมาเที่ยวได้เลยนะครับ แต่ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ย คนจะเยอะมากนะครับ ผมโชคดีที่มาวันธรรมดา จะได้บรรยากาศดีๆ คนยังไม่เยอะนะครับ ผมมาช่วงสายๆครับ นี่องค์ศาลด้านนอกนะครับ สวยงามจริงๆครับ นี่ครับ เดินมาด้านนี้เรือเมื่อสักครู่นี้ ที่ผมก็โยนเหรียญไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมาโยนเหรียญที่น้ำพุเรือนี้ได้เลยนะครับ อธิษฐานจิต แล้วจะสมปรารถนานะครับ ถ้าโยนลงนะครับ นะครับ ผมก็เดินออกมาทางอีกด้านหนึ่งของศาลพันท้ายนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ สะอาดสะอ้าน นี่ครับ เดินออกมาเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ทางด้านที่เราเข้ามาสักครู่นี้ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นร้านค้า เพื่อนๆหิวน้ำหรืออะไรก็มาซื้อได้นะครับ นี่ดอกไม้สวยงามมากนะครับ มีช้างนะครับ นี่ผมเดินวนรอบศาลพันท้ายมาหนึ่งรอบ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะมีไก่ยืนเรียงราย ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนี่ผมเดินครบหนึ่งรอบมาครบตรงเรือด้านหน้าแล้วนะครับ ครับผมก็พามาไหว้ศาลพันท้ายนรสิงห์ครบแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับ แล้วคราวหน้าผมจะพาไปเที่ยววัด แล้วก็สักการะพระที่ไหนเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม